เคล็ดลับในการเลือกสร้อยสำหรับคุณผู้ชายที่สามารถคล้องจี้ได้ สามถึงห้า ห่วงค่ะ หลังจากคุณผู้ชายมีคำถามกันมาอย่างมากมาย วันนี้เราตอบและให้ความรู้ทั้งหมดเลยค่ะ
โดยส่วนใหญ่คุณผู้ชายต้องการที่จะใส่คล้องจี้หลายจุดในเส้นเดียว และใส่ง่ายถอดง่ายเอาแบบคล้องศีรษะกันไปเลย โดยไม่ต้องถอดตะขอให้ยุ่งยาก
ซึ่งมีหลายห่วงก็ดีค่ะ ทำให้แยกจี้ไม่ให้จี้ราคาแพงของคุณเสียดสีจนสึกกร่อน
วันนี้เรามีสร้อยสามแบบมาแนะนำว่าทนจริงและดีจริงค่ะ แบบที่หนึ่ง ลายห่วงคู่
ขนาด ยี่สิบหก นิ้ว ซึ่งสามารถคล้องจี้ได้ สาม ตำแหน่ง และ ยี่สิบแปด นิ้ว คล้องจี้ได้ ห้า ตำแหน่ง หนา สามจุดห้า มิลลิเมตร
เพื่อสามารถรับน้ำหนักรวมของจี้หลายๆจุดได้ในเส้นเดียว บริเวณตะขอแนะนำให้คล้องจี้แค่ชิ้นเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้จี้ตีกันเวลาสวมใส่จะทำให้จี้เสียหายสึกกร่อนค่ะ แบบที่สอง ลายผ่าหวาย ลายนี้นิยมกันมากที่สุดนะคะ เพราะสามารถรับแรงกด แรงเกี่ยวกระชากได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นลายที่ร้านทองก็จำหน่ายดีเป็นอันดับหนึ่งด้วย
ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว คล้อง สาม จุด และ ยี่สิบแปด นิ้ว คล้อง ห้า จุด หนา สามจุดหก มิลลิเมตร
แบบที่สาม ลายสี่เสา ลายนี้เนื่องจากเป็นลวดเงินสี่เส้นเข้ามุมโดยใช้เครื่องถักนะคะ จึงเรียกว่าลายสี่เสา ลายนี้รับแรงเกี่ยวกระชากได้ดี แต่หลีกเลี่ยงการใส่นอนนะคะ เพราะเมื่อน้ำหนักกดทับจะทำให้สร้อยเบี้ยวหรือเสียทรงได้เช่นกัน
ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว คล้อง สาม จุด และ ยี่สิบแปด นิ้ว คล้อง ห้า จุด หนา สามจุดหก มิลลิเมตร
ลายสร้อยสำหรับคุณผู้ชายทั้งสามแบบนี้ใช้ทนและดีจริงๆค่ะ ท่านคงเคยเห็นกรณีที่ตะขอเบี้ยวเสียหายหรือตะขอหัก เพราะว่าเขาต้องใส่ถอดทุกวัน
ซึ่งสร้อยขนาดที่เราแนะนำคือขนาดที่คล้องศีรษะได้เลย ไม่ต้องแกะตะขอนะคะ ส่วนขนาดความหนาของสร้อยอยู่ที่ สาม มิลลิเมตร ถึง สามจุดห้า มิลลิเมตร เพราะว่าสร้อยสามลายนี้สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เมื่อรวมกับจี้ของคุณแล้วจะได้น้ำหนักที่พอดี ไม่หนักเกินไป เมื่อน้ำหนักพอดีจะใส่สบาย น้ำหนักเยอะอาจเมื่อยบ่าเวลาใส่ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับไอเดียการเลือกสร้อยรับรองได้สร้อยสวยและเหมาะในการใช้งานอีกด้วย อีกทั้งใส่ทนทานนับสิบปีค่ะ หากท่านสนใจสินค้า ช่วงนี้เรามีแจก Code ส่วนลดถึง สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ใน ไลน์ พิมพ์ แอท modsilver เพื่อเพิ่มเพื่อนค่ะ และพิมพ์ Code ส่วนลด เอ็ม ดี สามสิบ เพื่อท่านจะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย แถมจัดส่งฟรีและรับประกันสินค้าด้วยค่ะ ท่านมีคำถามใดๆ ต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องประดับ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง สาม แปด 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 ศูนย์ แล้วให้คำแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ